สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศของมื้อนี้นะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮานะคะระหว่างวันที่ สองถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ช่วงแรกค่ะช่วงวันที่ สองถึงสาม กรกฎาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮานะคะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อมาค่ะช่วงที่สองค่ะช่วงวันที่สี่ถึงเจ็ด กรกฎาคมนะคะบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮาก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ส่วนลมนะคะก็ยังเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้นำค่ะมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน